ดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้มีใคร สุดท้ายใจก็รู้ยิ้มเธอคอยมาป่วนฉันต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวนะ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  นะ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 
นู่นนู่นนู่นโคตรสวยเลย
วิวข้างทาง เห็นไหมไม่เห็น สวยงามสุด โชเฟอร์ของเราวันนี้ ขับรถจากนนทบุรีเป็นเวลา
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงถ้วน
คอยห่วงใยคอยคิดถึงเพิ่งรู้ว่ามันช่างดีแบบนี้ Oh baby I love you คราวนี้เพิ่งเข้าใจ ถ้ารู้แบบนี้ก็คงจะรักนานแล้ว คือกันไม่แค่ไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ใคร สุดท้ายใจก็รู้ยิ้มเธอคอยมาป่วนฉันต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว Show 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 ก็บอกไม่ถูกมันคือความรักใช่ไหม แต่ว่าบอกไม่ได้แต่มันก็รู้สึกทีบางทีก็ห่วงบางทีก็เศร้าบางทีก็เหงาภาพเธอคอยมาป่วนทำไงละทีเนี้ย แต่มันก็ดีกว่าหายใจทิ้งไปวันๆให้ใจมันสั่นก็หวั่นหวั่นแต่มันก็ดีมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อ
ว่างค่ะ ว่างค่ะ
เราจะถึงที่พักเราแล้ว บ้านอะไรแล้วนะ
ชมวิว
เต็นท์เต็นท์เต็นท์ นี่ไงไร่กะหล่ำ
ใช่ เยอะเลย
ทางเข้าที่พักเรานะคะ
ได้แสงตะวัน
หมอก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 มาเป็นขุยๆเลย
คุยได้เหรอ
ทางนี้เหรอบอกทาง
เนี่ยป้ายเห็นป้ายป่ะเนี่ยป้ายเนี่ยนี่เห็นป้ายป่ะป้ายเนี่ย
อ๋อ บ้านชมวิวภูทับเบิก
ป้ายกระติ๊กนะ
หลังที่หลังจากที่เราไปผิดทางมา ตอนนี้เรามาถูกแล้ว ที่แคบจัง เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันไหนของใคร ฮะ
ไม่ใช่
อีกไกด์เราริมหา เราชื่อว่าเราชื่อว่าที่ฮะอะไรปอน
บ้านชมวิว
นี่ป้ายป้ายป้าย
ไปไปไป
โหโคตรตึกลับเลย มีน้ำตกข้างๆด้วย
อยากได้วิวสวยๆก็ต้อง
อ๋อนี่กระหล่ำนี่อะไรแต่อันเล็กอยู่ หูอันนั้นใหญ่ปอน
อยากได้บ้านพักวิวสวยๆก็ต้อง
กระหล่ำ
เข้ากันมาลึกนิดนึง
รถแทบสวนไม่สวนไม่ได้รถสวนไม่ได้เลย รถสวนไม่ได้อะ
โอ้ อย่ามีรถสวนมาอีกนะคะ เฮ้ยไล่กะหล่ำ
กระหล่ำเตะเตะมือเลยกระหล่ำเขาเขามือหน่อยเขามือหน่อย เขามือกระหล่ำเขามือหน่อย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  เขามือหน่อยเขามือหน่อย
บรรยากาศดีมาก ไปทางไหนต่อ
ทางสุดยอดอะที่เนี้ย ที่สุดแล้วของของรีสอร์ทอะ
ถึงแล้
นี่กระซอกแซกเหลือเกินทาง
ว เรามีเพื่อนนำทางมาด้วย
นี่อันนี้บ้านเรา
ไหนบ้านเรา นี่ป้ายจ้า
ครับ หลังห้างครับ ครับ
บ้านชมวิวรีสอร์ทภูทับเบิก
ห้อง เอ ห้า ของเรานะครับ นั่น
มาดูวิวข้างนอกกันดีกว่า ดีจังเลย ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านพัก บ้านชมวิวรีสอร์ทนะคะ มื้อเย็นของเรา มื้อนี้เรายกทะเล มาอยู่ที่ภูทับเบิก เมนูแรก กุ้งเผาค่ะ เมนูถัดไป ปลาหมึกย่าง ต่อมาด้วย คอหมูย่าง อันนี้คืออาหารที่เราเตรียมกันมาเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารของบ้านพักเราสั่งมาสองอย่าง ก็คือกะหล่ำผัดน้ำปลากับข้าวผัด อ่า เรามาดำเนินการกันเลย เรามากินกุ้งบนภูกันดีกว่า ถ้าใครมาไม่ต้องถามที่พักนะคะ ว่าที่พักมีแบบนี้ไหม ไม่มีนะ ด้วยความมานะและความอยากของเราล้วนๆ คอหมูย่างมันๆ
เป็นไงประชา work ไหม
บรรยากาศดีสุดๆ บรรยากาศดีๆกับกุ้งเผา เราเราจะไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนเรา
ประชาเล่าดิว่าเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้กลิ่นเป็นไงบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้
กลิ่น
หินคู ดีงามที่ข้างบ้านเรา
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ที่ลง
ข้าวหมูย่าง ได้แล้วนะคะ อืม จิ้มซีฟู้ด
อืมอยากกินบ้างเลย
อร่อย
อืมอืม
อืม
อืม
กุ้งเรา
ที่คิดมันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รู้นะยิ้มเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหมที่หัวใจ ปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รู้นะยิ้มเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวนะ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  นะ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